สวัสดีค่ะสาวๆ อากาศร้อนๆแบบนี้สิ่งแรกที่นึกถึงก็คือทะเลหรือสระว่ายน้ำเย็นๆจริงไหมคะ ไปทะเลทั้งทีนะคะ ไอเทมสุดฮอตที่ต้องพกติดตัวนั่นก็คือชุดว่ายน้ำน่ารักนั่นเองค่ะ รับรองนะคะว่าองศาความฮอตพุ่งสูงปรี๊ดขึ้นอีกแน่นอน วันนี้เอาใจสาวๆด้วยเทคนิคการเลือกชุดว่ายน้ำให้เหมาะกับหุ่นของตัวเองมาฝากค่ะสำหรับใครนะคะที่ยังไม่ค่อยมั่นใจไม่กล้าใส่ จะบอกว่าวันนี้ลบความคิดเดิมๆออกไปได้เลยนะคะ เพราะเดี๋ยวนี้ชุดว่ายน้ำเขามีให้เลือกหลายแบบมากค่ะ ไม่โป๊ก็มีนะคะ ใส่แล้วสวยน่ารักมีเสน่ห์ขึ้นเป็นกองค่ะ เอาล่ะไม่รอช้าไปดูกันเลย แบบแรกนะคะ สาวหุ่นทรงนาฬิกาทรายนั่นเองค่ะ ชุดที่เหมาะนะคะก็คือชุดวันพีชจะช่วยทำให้เห็นสัดส่วนแล้วก็รูปร่างของเราชัดเจนมากขึ้น ควรเลือกชุดว่ายน้ำแบบคอวีนะคะ จะช่วยเสริมแล้วก็เน้นช่วงหน้าอกมากขึ้น หลีกเลี่ยงการใส่กางเกงว่ายน้ำแบบขาสั้น หรือชุดที่ตกแต่งเป็นลายขวางนะคะ มีโบหรือเป็นระบายชั้นๆก็ไม่ควรค่ะ เพราะจะยิ่งทำให้รูปร่างของคนดูหนาขึ้นนั่นเองนะคะ แบบที่2ค่ะ สาวหุ่นทรงสามเหลี่ยมนะคะ ชุดที่เหมาะก็คือชุดว่ายน้ำแบบมีสายคล้องคอค่ะ หรือแบบคอวีนะคะ จะช่วยทำให้ช่วงไหล่ดูนิ่มนวลขึ้นไม่แข็งกระด้างจนเกินไป ควรใส่ชุดที่มีลวดลายจะช่วยอำพรางรูปร่าง และลดการดึงดูดสายตาจากจุดใดจุดหนึ่ง หลีกเลี่ยงการใส่ชุดว่ายน้ำแบบคอสูงนะคะ เพราะจะยิ่งทำให้ดูไหลมากขึ้นค่ะ แบบที่3นะคะ สาวที่มีหุ่นคล้ายกับผลลูกแพรนั่นเองค่ะ ชุดที่เหมาะนะคะก็คือชุดว่ายน้ำที่มีลายเส้นในแนวนอนตรงอกหรือเอวนะคะ จะช่วยทำให้รูปร่างดูสมดุลกับสะโพกและขามากขึ้น หลีกเลี่ยงการใส่ชุดว่ายน้ำแบบทูพีซหรือกระโปรงที่มีบานออกด้านข้างนะคะ เพราะจะเป็นการเน้นให้สะโพกดูใหญ่ขึ้นนั่นเองค่ะ แบบที่4นะคะ สาวหุ่นผลแอปเปิลนั่นเองค่ะ ควรเลือกชุดว่ายน้ำที่ช่วยอำพรางช่วงลำตัว ตั้งแต่ใต้อกจนถึงเอวนะคะ ให้ดูเหมือนมีส่วนเว้าส่วนโค้งช่วงเอว อย่างเช่นบิกินี่แบบใต้อกมีขอบยางหนาหรือขอบกางเกงหนา เพื่อดึงดูดความสนใจจากตรงกลางลำตัวนะคะ ชุดว่ายน้ำที่มีลวดลายหรือลายจุด จะช่วยอำพรางรูปร่างและเบี่ยงเบนสายตาได้ดีทีเดียวค่ะหลีกเลี่ยงการใส่เสื้อหรือว่าชุดว่ายน้ำแบบรัดรูปนะคะ จะยิ่งทำให้ดูตัวหนามากขึ้นค่ะ แบบสุดท้ายแล้วนะคะ สาวหุ่นทรงสี่เหลี่ยมหรือทรงตรงค่ะ เหมาะกับชุดที่มีการตกแต่งบริเวณหน้าอก หรือเน้นหน้าอกให้ดูใหญ่ขึ้น อย่างเช่น ผูกโบหรือมีระบายเป็นชั้นๆ ชุดลายดอกแบบมีสีสันก็จะทำให้รูปร่างดูดี แล้วก็ดูสดใสมากขึ้นนะคะ หลีกเลี่ยงการใส่ชุดแบบเกาะอกค่ะ เพราะจะยิ่งเน้นความแข็งของรูปร่างมากขึ้น เลือกได้แล้วใช่ไหมคะ งั้นก็เตรียมแพ็คใส่กระเป๋าออกไปเที่ยวกันได้เลย ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการผลิตคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ